ทำไมพูด <laughs> พ่อไม่ได้นอนเหรอ
เพิ่นแม่คืองามแท้
เพราะว่าฟิลเตอร์ไอจีแม่
ดีเด้ออาจารย์เบิ่งแต่ก็กอบเบิ่งพ่น
เดินต่อไป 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 ระวังหินหล่น อะไร
ไม่หล่นเลยวะ
น่าจะนะ กับตลกแล้ว อุ้ยไฟพ่อฟิตมากเลย แลนไปไหม แลนไปไหม อะไรน่ะ อะไรน่ะ
ไม่เห็นมีภาพวาดอะไรเลย
นี่เด
ไม่ ไหนภาพวาด
ไฟมองให้มันเห็นเป็นภาพวาดมันก็จะเป็นภาพวาดให้ไฟ
แปลว่าพ่อฟิตพ่อวิ่งน่าจะวิ่งไปนู่นแล้ว
ไฟว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหน
แปลว่าพ่อถึงอันที่สองแล้ว
โอ้ยฝ่าไปใส่วะ เราจะมาตามหาพ่อกันนะคะ เอ้า ไม่ใส่บัน เจอแล้ว
ปัง
พ่อกู
ตอนนี้ก็ยังหาภาพปลาใหญ่กับ
สุดยอด
แล้วเราจะเดินไปไหนบัด
แล้วก็ขึ้นตรงที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นี่
เอ้าทำไมไม่ได้ขึ้นตรงนู้นอ่ะ ที่เราจอดรถน่ะ
เขาห้ามปีนเขาต้องรอดรูนี้ทุกคน
โอ้ยพ่อจะรอด
ห้ามปีนไง
พ่ออธิบายหน่อยตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้นะครับเป็นภาพ เขียนสีสมัยโบราณนะครับ
ไม่มีศิลปะในหัวใจเลยแม่ เขาอาจจะไม่มีศิลปะในหัวใจเลยวาดไม่เป็น
โอ้ยลงมาแทนที่จะเอายา
ผาแต้มอำเภอโขงเจียมนะครับ ตรงนี้ภาพเขียนสีสวยงามครับ
เดี๋ยวไปเราก็ไป
ไม่รู้กี่พันปีแล้วก็ยัง สีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ากลางคืนเจ้าหน้าที่จะเอา
อีกกี่กิโล
ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะผอม
ใจต้องไปดูมอ ต้องไปดูมอพี่โฟนใจ สวยสวย
นอกจากจะสวยแล้วเหนื่อยด้วย เดินแบบนี้ทุกวันเลย
เกมจะไปมอพะเยานำลึก
ไปคล้ายๆไปได้ประโยชน์เลยถ้าคนกับว่าไปเนี่ยบ่ได้เงินเขาบ่ไปครับ
แม่นค่ะ
มาคือผมได้เป็นบาปไปใคร แล้วตอนเย็นก็จะ
ใช่เสริมอันตักมือฝีมือไปอีกพัฒนา
หนูถามจริงมันจะมีใครที่เขาเดินมาขนาดนี้ไหม
ไม่มี
เพื่อ
เจ้าหน้าที่ไง
อ๋อ
รู้แล้วไป เจ้าหน้าที่ลงมาทางนี้เพื่อมาแต้มสี จะได้เนียน
มันเป็นภาพสีโบราณ